สวัสดีครับพบกับผมนะครับบ่าวอีสานล่าเงินวอนครับมื้อนี้ครับ วันนี้เรามาย่างทะเลเนาะครับเนาะมาเบิ่งเกาหลีตกปลาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตามผมไปเบิ่งเลยครับว่า เกาหลีสิได้ปลาบ่เนาะครับเนาะ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับเนาะ มาเบิ่งเกาหลีตก เบ็ดเนาะครับเนาะ กับ บรรยากาศ ใกล้สิค่ำเนาะครับเนาะ ตะเว็นใกล้สิตกดิน เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับว่าเขาได้ปลาอิหยังเนาะครับเนาะ เป็นทะเลน้ำ ก่อยเนาะครับเนาะ หนาวๆก็พากันมานั่งตก <laughs> ตรงนี้ก็สิเป็นตรง เรือประมงเนาะครับเนาะเขาเจ้าเอา นั่นนะโอ้นะครับได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง เป็นเรือประมงที่เขาเจ้าหาปูหาปลามา เออนี่ครับปลา เป็นปลาตีนนะ เขาเจ้าได้เขาเจ้าก็สิ แผ่ ขี้ออกเลยเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่แต่ เออ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ แซ่บครับปลานี่ เขาเจ้า คือปลากดบ้านเรา โอ้นี่เขาเจ้าได้หลายอยู่นี่เบิ่งเขาเจ้า ขี้ออก แสดงว่ามัน กินหลายอยู่ครับนี่ แต่ว่าหนาวครับเย็น เย็นหลายครับ อากาศเย็นมากเลยครับ นี่ครับตัวน้อย ตัวน้อย นี่ครับเรือประมงนะครับเนาะ เขาเจ้า หาปูหาปลาขึ้นมาแล้วครับ เจ้าก็สิเอาขึ้นมาตรงนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ มาหาย่าง ชมวิวนะครับเนาะวันหยุด หาเบิ่งเขาเจ้าตกปลา หาเบิ่งทำเลไว้ครับ เดี๋ยวหยุดหน้าอาจสิมา ตก แต่ว่าหนาวครับหนาว โอ้ฮอครับ <laughs> ได้แล้วครับนี่ครับ ติดอยู่ติดบ่ครับ กำลังสาว ติดบ่ บ่ติดครับ เป็นเหยื่อ ไส้เดือนทะเลนะครับ หนาวครับครับหนาวครับ บ่ไหวแล้วครับไม่ ตก ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินเนาะครับเนาะ เป็นทะเล เขตฮาซองนะครับเนาะ คนเกาหลีก็มาหาเซลฟี่กันนะครับเนาะ ถ่ายรูป ภาพอาจจะย้อนแสงในอยจังหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ
ครับอีกมุมหนึ่งนะครับเนาะสาวๆก็พากันเซลฟี่นะครับเนาะ มีความสุขนะครับเนาะได้มาทะเล
นี่ครับ เรือประมงเขาเจ้าสิมาจอดนี่เนาะครับเนาะ น่าจะเป็นช่วงเช้าเพิ่น เอา ปูเอาปลาขึ้นมาเนาะครับเนาะ แล้วก็สิมาขายเนาะครับเนาะก็จะมีตลาดขายเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่เขาเจ้าขาย ที่เขาเจ้าเป็นตลาดขายเนาะครับเนาะ ตรงนี้เขาเจ้าเป็นตรงเอาเรือขึ้นมาเนาะครับเนาะ โอเคครับ ติดตามไป เป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับนี่ครับทะเลเขตหาซองนะครับเนาะนี่ครับสังเกตนะครับ เป็นน้ำแข็งครับเป็นก้อนน้ำแข็งเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นก้อนน้ำแข็งเลยครับ แล้วน้ำมันซัดขึ้นมานะครับเนาะ น้ำแข็งก็จะเป็นคลื่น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 ครับสวยงามมากเลยครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับเนาะตอนนี้ ยอมรับเลยครับบรรยากาศสวยงามมากเลยครับตอนนี้ หนาวครับเย็นเย็นครับเย็นเย็นมากๆเลยครับ เย็นมากๆเลยครับยอมรับว่าเย็นมากๆผมอยากให้พี่น้องได้เห็นน้ำครับเนาะสวยงามมากอีหลีครับ ผมยอมรับเลยครับมัน คลื่นมันตีมานะครับ ทำให้น้ำแข็งเป็นสั้นเป็นสั้นเลยนะครับเนาะน้ำแข็งกลายเป็นสั้นเป็นสั้นสวยงามอีหลีครับผม สุดยอดเลยครับ แข็งปักเลยครับนี่ ครับขาวไปหมดเลยครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับเนาะที่เรือประมง ขึ้นมาจอดเนาะครับเนาะมื้อนี้ ก็มาตอนน้ำขึ้นพอดีเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบงอีกตรงนึงนะครับเนาะเรือประมง มาจอดครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดเนาะครับเนาะ ตรงที่เขาเจ้าเอากุ้งหอยปูปลา มาขายเนาะครับเนาะ เดี๋ยว บ่รู้ว่าเขาจะได้เข้าไปเบิ่งบ่เนาะครับเนาะ อาจจะเข้าไปเบิ่งอยู่สักหน่อย ครับ นะครับ นี่ ก็มีเรือกำลังสิออกไปเนาะครับเนาะ เรือประมง เพิ่นก็กำลังสิออก ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังสิตกดินเนาะครับว่าสีส้มงามมากครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราสิ พาไปเบิ่ง พระอาทิตย์เนาะครับกำลังสีส้ม งามเลยครับ นะครับ เห็นนี้เนาะครับเนาะ นะครับพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะทะเลเมื่อกี้ผมก็พา ไป จอดรถ ตรง น้ำแข็งเนาะครับเนาะ ไปถ่ายรูปพอดีตำรวจมาครับตำรวจมาก็เลย ได้ขึ้นมาครับเขาเจ้าบ่ให้ลงไปเนาะครับเนาะ บรรยากาศสวยมากครับเลยน้ำแข็งอะนะครับเนาะ ที่น้ำทะเลมันเป็นคลื่นแล้วเป็นน้ำแข็งคลื่นคือเนาะครับเนาะ อ่ะครับเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนะครับพา มาเก็บบรรยากาศสวยๆเนาะ อันนี้เขาก็มาถึงตรง ที่เขาเจ้าเบิ่งพระอาทิตย์ตกเนาะครับเนาะ ครับพระอาทิตย์กำลังสิตก นะครับ นี่ครับเขาเจ้าก็มาตั้งกล้องไว้ให้พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลง เวลา ที่เขาเจ้าเฮ็ดภาพที่แบบว่า รีทัศน์ภาพที่ ให้มันแบบว่าพระอาทิตย์ค่อยๆตกลงค่อยๆตกลงนะครับนี่ครับเขาเจ้าก็ตั้งกล้องไว้เลย นี่นะครับเนาะ เขาเจ้ามาถ่าย พระอาทิตย์ ตกนะครับเนาะ สวยงามมากเลยครับ มื้อนี้เขาก็พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ พระอาทิตย์ตกดิน ยามแลงครับเนาะครับเนาะ ยามแลง พระอาทิตย์สวยมากเลยครับ นี่ครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาใน ตรงตัวตลาดเนาะครับเนาะ มีกุ้งหอยปูปลาขายครับ
전 한번 보시겠어요? 양 많이 나왔어요. 예.
เรื่องหอยหยัง จังบ่มี นี่แหละครับ ที่เขาจะเอาขึ้นมาจาก ทะเลเนาะครับเนาะ ขึ้นมาก็จะเป็นตลาดตรงนี้นะครับ เฮ็ดเบียร์ ปลา ปลาครับปลาย่างครับเอ้ยปลาแดดเดียวครับ อันนี้หอยนางรมนะครับแกะแล้ว เท่าไหร่ปู่ 20,000เอาแตะกุ้งเถอะ นี่วะ นะครับ มัด ไอ้ปูนี่นะ เดี๋ยวคุณเต๋ สิบ่20,000ติออนไหมเอานี่นะ
한 망에 2만 원.
อีมันนั่นเนาะ20,000แกยากบ่เอาล่ะ แกยาก นี่ครับปลา คือจังปลาเลี้ยงเลยแต่ว่าบ่แม่นปลาเลี้ยงครับปลาเขาเจ้าเอามาไว้ กินนะครับเนาะ ก็ก่อนกลับนะครับเนาะก็สิมาแวะซื้อหยังไปกินเนาะครับเนาะ พอดีน้องเขาเจ้าซื้อ หอยแครง นี่ปลาไหลทะเลนะครับเนาะตัวใหญ่ครับปลาไหล ตลาด ไอ อาหารทะเลก็สิคือกันเนาะอยู่ทุกเขตก็ได้เนาะ ก็สิคล้ายๆกัน แบบเดียวกัน
네.
10,000원 드릴까요?
หอยแครงครับ โอ้ ได้หลายนะ <laughs> โอ้ ได้หลายตัวมื้อนึง
เกินขึ้นไป
นึกว่า
ไปสั่งมันก็เกินนะว่ามันกาว
เออ ว่ายังส่งหลายโพด
แล้วมันสั่ง
โอ้ <laughs> เป็นแม่ค้าไหนคือสั่งบ่
เหี่ยวไว้น้อย
กะบ่ถืออะ บอกว่าใส่โอ้ ใส่ถุงก็ได้บ่ต้องใส่กล่องหรอกเขาเจ้าสิใส่กล่อง เออ ย่านเขาเจ้าใส่กล่อง
อ๋ออันนี้เป็นคนเล็ก
บ่เขาเจ้ามาสั่งกินก็มีเด้ มีหม่องเขาเจ้าก็สิย่างมาสั่งเนาะครับเนาะแล้วทางนี้ก็สิเขาเจ้าก็สิเฮ็ดแล้วก็ไปเสิร์ฟ
อ๋อดีนะมะนาว
มามันสิมีข้างนอกครับเขาเจ้ามานั่งสั่งกิน นี่นะครับเนาะ เขาเจ้าหมูสั่งนะครับข้างนอกแบบว่าเฮาบ่ซื้อกลับก็ได้เฮามาสั่งเอา บ่ได้นี่ปะกลับ ได้แล้วติมาให้ถือซอย
감사합니다.
มา
감사합니다.
เออ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับเนาะเป็นสะพานนะครับเนาะพอดีตะเวนตกดินแล้วเขาเจ้าก็มีการเปิดไฟนะครับเนาะ สะพาน นี่ครับ คนก็บ่ค่อยหลายหรอกครับเพราะว่า ค่ำแล้วแล้วมันหนาวอากาศเย็นน้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับ พามาเบิ่งกันนะครับเนาะสะพาน เปิดไฟนะครับเนาะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลนะครับเนาะ ยามคืนเขาเจ้าก็จะเปิดไฟ นี่ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะมื้อนี้ ยามค่ำๆ ตะเวนตกดินนะครับเนาะ ของเขตที่ผมอยู่ นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้มาเที่ยวมาอย่างนะครับเนาะผมว่าตรงนี้ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว หลายคือกันครับ แต่ตอนนี้ก็มีแต่คนในชาติเกาหลีเนาะครับเนาะ กับ แรงงานไทย ที่มาเฮ็ดงาน นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็ยังบ่มีเข้ามาเนาะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจังไดผมสิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ นะครับสะพานพูดถึงกันยาวอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิขอย่างมา ถึงจุดนี้ก่อนนะครับเนาะบรรยากาศหนึงนะครับเนาะยามแลงที่ผมพามาเบิ่งนะครับมื้อนี้ครับ ตอนนี้จะเป็นสะพานเปิดไฟนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณสำหรับแฟนคลับทุกคนนะครับเนาะ FC ทุกคนที่ติดตามนะครับเนาะ ผู้ใดมีโอกาสได้เข้ามาเที่ยวในประเทศเกาหลีครับก็ อยากให้มาเที่ยวมาเบิ่งนะครับเนาะว่า เมืองบ้านเมืองเขาเจ้าเฮ็ดสวยงามขนาดไหนเนาะครับเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับให้คนเที่ยวนะครับเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit.